ด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ ก็มีการเดินหน้าปราบปรามแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายทั่วประเทศ สร้างสมดุลแรงงานไทยต่างชาติ สนับสนุนขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยนะคะว่า แรงงานต่างด้าวเป็นส่วนสำคัญในระบบเศรษฐกิจ แต่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย ไม่แย่งอาชีพของแรงงานไทย กระทรวงแรงงานจะเข้มงวดในการตรวจสอบและผลักดันให้แรงงานต่างด้าวขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามบันทึกความเข้าใจด้านการจ้างงาน หรือ MOU ซึ่งล่าสุดกระทรวงแรงงานได้ร่วมกับชุดเฉพาะกิจไตรเทพพิทักษ์ลงพื้นที่ตรวจสอบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายในจังหวัดนนทบุรีและชลบุรี โดยสามารถจับกุมแรงงานผิดกฎหมายได้ 34 คน ทั้งหมดจะถูกดำเนินคดีและผลักดันกลับประเทศค่ะ ส่วนแรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน มีโทษปรับ 5,000 ถึง 50,000 บาท พร้อมส่งกลับประเทศ ส่วนนายจ้างที่จ้างแรงงานเถื่อนจะถูกปรับ 10,000 ถึง 100,000 บาทต่อคน หากกระทำผิดซ้ำอาจจะถูกจำคุกสูงสุด 1 ปี และห้ามจ้างแรงงานเป็นเวลา 3 ปีด้านนายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์โฆษกกระทรวงแรงงานก็มีการเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้สำนักงานแรงงานจังหวัดทั่วประเทศกำลังอบรมและส่งเสริมให้แรงงานอิสระกว่า 20 ล้านคนได้เข้าถึงสิทธิประโยชน์ตามร่างพรบส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี โดยแรงงานกลุ่มนี้รวมไปถึงเกษตรกร ผู้รับจ้างไรเดอร์ อินฟลูเอนเซอร์รวมไปถึงอาชีพอิสระอื่นๆนะคะก็จะได้รับการคุ้มครองผ่านระบบแรงงานอิสระ INDE Regis ค่ะ ซึ่งก็เป็นฐานข้อมูลที่ช่วยให้เข้าถึงสวัสดิการรวมไปถึงสิทธิประโยชน์จากภาครัฐค่ะ